มาแล้วครับ คันนี้ขับโดยเสี่ยวิโรจน์เจริญทรัพย์ ขับเอง เสี่ยเขาขับเองครับ เกี่ยวข้าวโพดใครสนใจติดต่อได้นะครับ ทีมงานของเสี่ยวิโรจน์เจริญทรัพย์ เบอร์โทร อยู่ที่รถ ใครสนใจติดต่อได้นะครับเบอร์โทรให้เรียบร้อย ดูครับเนี่ย การเกี่ยวข้าวโพด นี่คือของจริง เกี่ยวข้าวโพดเกี่ยวข้าวได้ครับได้ทั้งข้าวโพดทั้งข้าว โอเคครับเนี่ยไปแล้วพี่น้องไปแล้ว นำทีมงานโดยเสี่ยวิโรจน์เจริญทรัพย์ ผู้กำกับพ่อใหญ่เหมียนก้นขอด คือเก่า ในคันที่สอง ครับดูทุ่งไร่ทุ่งนาโอ้ยคักหลายพี่น้องเอ้ยเกี่ยวกับโพด มวนกับมวนห้อนกับห้อน อ่อนซ้อนน้ำเพิ่นพุดอะ เบิ่งสุดลูกหูลูกตา นู่น อีกคันหนึ่งเกี่ยวอยู่ไกลพี่น้องสองคันนี่ โอ้ยเบิ่งวิวทิวทัศน์เด้อพี่น้องเด้อ สุดยอดสุดยอด ไปแล้วไปแล้วไปไกลแล้วไปไกลแล้วเดี๋ยวก็กลับมาพี่น้อง ม่วนดี สุดยอดเลย นำทีมโดยเสี่ยวิโรจน์เจริญทรัพย์เด้อพี่น้องเด้อเบอร์โทรก็อยู่ในนี่ละ คลิปรถอยู่นี่ละ ใครสนใจติดต่อได้เกี่ยวกับโพดเกี่ยวข้าว ได้ทั้งสองอย่าง หันแล้วพี่น้องกลับมาแล้วกลับมาแล้ว เริ่มอีกรอบสอง เต็มที่เลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สุดยอดของการเกี่ยวข้าวโพดเราไม่ต้องไปจ้างคนมันลำลี่ลำไหล เอารถในสบาย สีออกเป็นเม็ดแล้วก็ไปขายเลย โอเคพี่น้องโอเค ได้เลยได้เลยได้เลย โอ้ม่วนคักพี่น้องเอ้ยกลางไห้กลางหน้าคนเจ็บมันก็มี เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ นี่ครับ ผู้เก็บเพิ่งก็เทใส่ มาแล้วมาแล้ว สุดยอด พุ่น เสียเต้ากันนั่งรถอีสมถ้าแก้ข้าวโพดมือขั้นแก้มอยู่พุ่น โอ้ยผักแห้ง ไปแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว สนใจติดต่อได้นะครับ เกี่ยวข้าวโพด และเกี่ยวข้าว ได้ทั้งสองอย่าง สุดยอดเลย สุดยอดเลย สุดยอด เถ้าแก่ขับเองครับ เสี่ยเขาขับเอง เบอร์โทรครับ เบอร์โทร เบอร์โทร โอเค ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว ตาม เราตาม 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 นี่ที่มันออกกับพี่น้องนี่ เห็นบ่เนี่ย